สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะในโลกทำงาน วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวของคนธรรมดา ในระบบที่ไม่ธรรมดา คนที่เลือกอดทนในความเงียบ แต่ยืนหยัดอย่างมั่นคง
ครับ เรื่องของวันนี้เป็นเรื่องของพัดขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติครับเพื่อความปลอดภัย พัดเป็นข้าราชการหนุ่มทำงานอยู่ในกรมแห่งหนึ่งที่ดูแลโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เป็นตำแหน่งระดับกลางๆครับ ที่ใครฟังแล้วอาจคิดว่าคงไม่มีอะไรใหญ่โต แต่คุณรู้ไหมครับว่าเขาคือจุดคอขวดที่จะผ่านงบประมาณระดับร้อยล้านในหลาย ๆ โครงการ
เริ่มน่าสนใจแล้วนะคะ แรก ๆ พัดก็ทำงานไปธรรมดาที่ได้รับมอบหมาย จนเริ่มเห็นความผิดปกติบางอย่าง เอกสารของบางโครงการบวกราคาเกินจริงเกือบ 3 เท่า การเบิกจ่ายก็ไม่มีของจริง มีการเซ็นข้ามขั้นตอนโดยอ้างว่า ถ้าไม่อนุมัติโครงการระดับชาติต้องล่มแน่
เอ๊ะ ฟังดูแล้วคล้ายๆกับการคอร์รัปชันแบบเงียบที่แฝงอยู่ในระบบ ซึ่งต้องบีบคั้นมากๆเลยนะครับ เพราะผู้เกี่ยวข้องมีทั้งหัวหน้าที่เขาเคารพ เพื่อนร่วมรุ่น และแม้แต่ลูกน้องที่ดูเหมือนจะรู้แต่ไม่พูด
ใช่ค่ะ และพัดเองก็รู้ทุกอย่าง แต่เขากลับนิ่ง ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกอะไร แต่เพราะเขากำลังเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวด เขาเก็บเรื่องเงียบอยู่หลายเดือนท่ามกลาง ความเครียดแล้วก็ความกดดัน
ครับ และในช่วงนั้นเขากลับบ้านไปดูแลพ่อที่เริ่มป่วยหนัก รายจ่ายทั้งบ้านตกอยู่ที่เขาคนเดียว บางคืนเขานั่งจ้องใบลาออกนานนับชั่วโมง แต่ก็ยังไม่กล้าเซ็น จนวันหนึ่งเขาไปดูพื้นที่โครงการที่มีปัญหา และได้เจอชายชราคนหนึ่งที่พูดเพียงเบาๆว่า ช่วยดูให้มันมั่นคงจริงเถอะนะลูก ป่าหมู่บ้านนี้อยู่ได้เพราะถนนกับเขื่อน ถ้ามันโกนพวกเราจะตาย พัดรู้ดีว่ามันไม่ใช่คำต่อว่า ไม่ใช่คำสั่ง แต่มันเตือนใจเขาว่าทำไมเขาถึงเลือกสอบเข้ารับราชการตั้งแต่แรก
ใช่แล้วค่ะ แล้วในวันรุ่งขึ้น เขาก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมด ยื่นร้องเรียนอย่างเป็นทางการโดยไม่เปิดเผยชื่อ เขาไม่รู้หรอกว่าผลจะออกมาอย่างไร แต่เขารู้ว่า เขาจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งผิด
นี่แหละครับ คือขันติบารมี ความอดทนต่อสิ่งยั่วยุที่ผิด อดทนต่อความกลัว และอดทนต่อระบบที่บางครั้งก็พยายามทำให้เราหยุดเชื่อในคุณธรรม
มีพุทธพจน์ที่ตรงกับใจของพัดมากค่ะ ขันติปรมัง ตโปตีติกา ขันติคือตบะอย่างยิ่ง
และอีกบทที่เตือนใจผมมาก นะหิเวเอกัสสะกตังสาธุ การกระทำที่ผิดแม้ไม่มีใครรู้ ก็ยังไม่ดีอยู่ดี
พัดยังคงทำงานในตำแหน่งเดิม แต่เปลี่ยนไปคือ เขาไม่กลัวแล้ว เขาไม่ได้ต่อสู้แบบเปิดหน้า แต่เขาเลือกจะอดทนต่ออย่างซื่อตรง
ครับ สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่แล้วกำลังเหนื่อยกับระบบ หรือรู้สึกว่าคนดีอยู่ลำบาก อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน บางทีมันต้องเริ่มจากคนเพียงคนเดียว ที่กล้าจะไม่เข้าร่วมกับสิ่งผิด แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม
พัดคือหนึ่งในคนเหล่านั้นค่ะ เขาอาจไม่มีตำแหน่งใหญ่โต แต่เขามีคุณธรรมที่ใหญ่พอจะสร้างการเปลี่ยนแปลง แม้ในความเงียบ
ในโลกของระบบราชการหรือองค์กรใด ๆ เราคงไม่สามารถหยุดทุกความไม่ชอบธรรม แต่ผมเชื่อว่าเราสามารถไม่เป็นฟันเฟืองของมันได้
สำหรับวันนี้เราอยากจะฝากคำง่ายๆหนึ่งประโยคไว้ให้ทุกคนคิดนะคะ อย่าทำให้ตัวเองต้องอธิบายกับกระจกในวันหนึ่ง
อย่างนั้นเราก็จะพบว่าความเงียบที่มั่นคง ดังกว่าเสียงที่ยอมแพ้
ธรรมะในโลกทำงานเช้านี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้คุณอดทนอย่างมีสติ และมั่นคงในคุณธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ